อ้าวเฮ้ยไอ้นัทเป็นไรวะนั่งหัวแดงหน้าค้ำดำเป็นอเมริกาโน่เลยเนี่ย
ก็เครียดสิพี่ นี่ลงทุนกล้วยด่างไปเป็นล้านเหลือเป็นไร่อ่ะ
เป็นไร <laughs> ข้าก็เตือนแล้วว่ากระแสมันลงเองยังจะกล้าลงทุนอีก
ว่าแต่พี่พอจะมีวิธีให้ผมมาถอนทุนคืนบ้างไหมครับพี่
เฮ้ยของแบบนี้นะเว้ยถ้าอยากดังมันต้องสร้างกระแส เฮ้ยเหมือนที่มันดังทีแรกเนี่ยเพราะมันสร้างกระแสขึ้นมา
อะไรวะเนี่ย โควิดกำลังจะมา PM 2.5 ก็ยังไม่หมด โอ้ยมันน่าเบื่อจริงๆนะโว้ย
เฮ้ยไอ้นัทถึงเวลาแล้วเว้ย ไอ้ปั่นจะได้ปั่นชาวโลกแล้ว
ปั่นอะไรของพี่วะ
เดี๋ยวก็รู้
ถ้าจะบ้ากันใหญ่แล้วเนี่ย โควิดแทบจะไม่เหลืออะไรอยู่แล้ว
นี่แสดงว่าแกยังไม่ได้ข่าวนี้
ข่าวอะไรพี่
เฮ้ยฉันส่งไปแล้วอ่านดิ
เฮ้ย ที่เชียงใหม่ พบโควิดรัฐบาลปิดข่าว เฮ้ยตายแล้ว ตาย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 โอ้ยพี่เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะพี่
เฮ้ย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไอ้ที่ฉันแชร์ไปทั้งหมดมันเป็นข่าวปลอมฉันทำเอง
ข่าวปลอม
เฮ้ย จะเสียงดัง
ผมแค่อยากขายกล้วยด่างได้เฉยๆทำยังไงอะ
เฮ้ยแต่ฉันทำเพื่อแกนะเว้ย อ้าวก็นี่ไงเมื่อกี้เนี่ยละลอกแรกนะเว้ยต่อไปละลอกสองแกเตรียมตัวรับแรงปะทะให้ดีเถอะนี่ทำไปเรียบร้อยแล้วนี่ส่งไปแล้วนี่ทั้ง Facebook IG Twitter แล้วก็ LINE
อนามัยโลกพบทางแก้ จากการวิจัย พบว่าน้ำต้มกล้วยด่างสามารถป้องกันโรคโควิดสายพันธุ์ซอมบี้ได้รัฐบาลยังไม่ประกาศเพื่อป้องกันจลาจลเพื่อแย่งชิงกล้วยด่าง
เข้าใจยังเข้าใจยัง
พี่สุดยอด
พี่ครับพอดีร้านปิดแล้วยังไงก็ขอโทษก่อนนะครับพี่
เอ้ยเดี๋ยวจะไปไหนอะ
พอดีผมรีบไปซื้อกล้วยด่างครับยังไงฝากปิดร้านด้วยนะพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาได้ ไปรีบไปซื้อกล้วย
กล้วยด่างกล้วยด่าง กล้วยด่าง
ชอน
นี่ผมต้องขอบใจพี่มากๆเลยนะครับพี่เชื่อไหมกล้วยด่างผมเนี่ยขายหมดเกลี้ยงเลยครับ
เฮ้ยคนไม่เชื่อมีเยอะและคนที่เชื่อแบบไม่มีสติมันก็มีเหมือนกันคนพวกเนี้ยถึงตกเป็นเหยื่อเราไง
งั้น พี่จัดระลอกสามให้ผมเลยไหมครับ
เออ
ที่บ้านผมแมลงสาบเยอะมากๆเพื่อจะขายดี
โอ้ยบ้าแบบนี้คนก็ไม่ซื้อหรอกมีใครที่ไหนว่ากินน้ำต้มแมงสาบ
ถ้างั้นก็ เอากล้วยด่างผมไปทำเป็นยาโป๊กได้ไหมครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอาจจะปั่นให้ดังได้เฮ้ยน่าจะมีคนเชื่อเว้ย
<laughs> จัดไปเลยครับพี่เอ้ยแล้วมันจะมีความผิดไหมอ่ะ
มีความผิดสิคะ
เฮ้ยมันจะมีความผิดนะมาอย่างไง
มาอย่างนี้แหละค่ะทางตำรวจเราก็มีวิธีการตามหาคนร้ายนะคะ
เดี๋ยวนะครับคือแค่แชร์นิดๆหน่อยๆไม่น่าจะผิดอะไรนะครับถ้าผิดก็ปรับ200ก็จบแล้ว
ไม่ค่ะผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวปลอมบนโซเชียลมีเดียมีโทษจำคุก5 ปีปรับ 100,000 บาทเลยค่ะ
ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยว
เฮ้ยไม่เกี่ยวได้ไงแกก็ช่วยฉันแชร์นี่ช่วยแชร์
แกนั่นแหละ
ผู้ที่รู้ว่าเป็นข้อมูลเท็จแล้วยังแชร์กันอยู่ก็มีโทษเท่ากันนะคะและรับโทษเท่ากันแน่นอน
โอ้ยเดี๋ยวจะมาจับผมได้ยังไงครับถ้าจะมาจับผมมันต้องมีเจ้าทุกข์สิครับ
เจ้าทุกข์ก็มีสิครับ สองคนนี้เนี่ยก็คือผลกระทบที่เกิดจากการปล่อยข่าวปลอมของคุณและสองคนนี้ก็แจ้งความให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
เป็นเพราะพวกแกสองคนอะ จะกินน้ำกล้วยด่างเข้าไปตัวเลยด่างแบบเนี้ยจับมันเลยค่ะคุณตำรวจ
อ้าว
แกรู้ไหมเพราะข่าวมั่วของพวกแกเนี่ยทำให้ฉันกินน้ำกล้วยของแกไปเนี่ยท้องร่วงเกือบตาย
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ เดี๋ยวผมชดใช้ให้ก็ได้จะได้จบ
มันคงไม่จบง่ายๆหรอกนะครับ หน่วยงานที่คุณอ้างถึงเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความมาแล้วด้วยครับ ผู้เสียหายแบบสองคนเนี่ยมีอีกเพียบเลยครับการปล่อยข่าวปลอมหรือการนำข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบอินเทอร์เน็ตมีโทษทางอาญาโทษสูงมากนะครับไม่ว่าจะเกิดจากความสนุกหรือความตั้งใจก็แล้วแต่ ตอนทำไม่คิดระวังให้ดีนะครับ เผลออีกทีอยู่ในคุกแล้วก็ได้นะครับ
โอ้ย
ไปจับ
จับอะไรอ่ะ
จับคุณนี่แหละ ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย